ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดี ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ดวงดีแชนแนลขอเสนอเรื่องการเจริญเมตตาค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ค่ะ การเจริญเมตตา พยายามฝึกตัวเองให้ใจมันมีความเมตตาเกิดขึ้น ใจมันร่มเย็นเป็นสุข แล้วเมตตานี้ก็เอามาทำสมถกรรมฐานได้ อย่างเราเจริญเมตตาไปเรื่อยๆ อาจจะบริกรรมกำกับลงไปก็ได้ เมตตาคุณัง อะระหังเมตตา เตือนใจตัวเองไป บางทีครูบาอาจารย์ท่านก็แต่งบทภาวนาให้เราระลึกถึงความเมตตา อย่างหลวงปู่ขาวมีอยู่บทหนึ่งดีนะ บริกรรมแล้วจิตใจร่มเย็น บอกพุทธเมตตัง จิตตังมะมะ พุทธพุทธานุภาเวนะ ธัมมะเมตตัง จิตตังมะมะ ธัมมะธัมมานุภาเวนะ สังฆเมตตัง จิตตังมะมะ สังฆังสังฆานุภาเวนะ ถ้าฟังให้ดีมันจะมีลักษณะของความเป็นจังหวะ การที่มีคำบริกรรมแล้วเป็นจังหวะ สมาธิมันจะเกิด แล้วมันพ่วงด้วยความเมตตาเข้าไป เตือนตัวเองให้ระลึกถึงความเมตตาอะไรอย่างนี้ พอจิตรวมลงไป ก็จะเรียกว่าเมตตาเจโตวิมุตติ คำว่าเจโตวิมุตติ ก็คือจิตมันเข้าฌานนั่นเอง ถ้าปัญญาวิมุตติ ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ไม่ได้เรื่องของฌาน แต่เวลาบรรลุมรรคผล มันมีทั้งเจโตวิมุตติ และปัญญาวิมุตติ คือมีทั้งสมาธิทั้งปัญญาทำงานร่วมกัน ถ้าเราต้องการให้จิตของเราร่มเย็นเป็นสุข มีเครื่องอยู่ที่เป็นสุข แทนที่จะมีเครื่องอยู่ที่วุ่นวาย เร่าร้อน อย่างทุกวันนี้ เราเจริญเมตตาเนืองเนือง พระพุทธเจ้าท่านแจกแจงอานิสงส์ของเมตตาเจโตวิมุตติไว้ตั้ง 11 อย่าง ตื่นอยู่ก็มีความสุข หลับอยู่ก็มีความสุข อะไรอย่างนี้ หน้าตาผ่องใส ผิวพรรณผ่องใส อย่างคนที่จิตใจไม่ดีไปดู ดูที่ไหน ดูในโทรศัพท์มือถือนี่ละ พวกกิเลสแรงๆ หน้าตามันผ่องใสเสียที่ไหน ถึงจะเมคอัพอย่างไร ดูอย่างไร ก็สกปรกอยู่ดี แต่จิตที่มันมีสมาธิที่เกิดจากความเมตตา ผิวพรรณมันผ่องใส มันนวล มันผ่องออกมาจากข้างในเลยนะ แล้วท่านบอกว่าไม่ตายด้วยศาสตราอาวุธยาพิษ หรือไฟอะไรอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่ เจริญเมตตาเฉยๆ แล้วก็จะเป็น อันนี้ต้องเป็นเมตตาเจโตวิมุตติ ถ้าเมตตาเฉยๆ ก็ยังโดน เอาตัวไม่รอดหรอก ยังเมตตาไม่พอ ถ้าเมตตาจนถึงจิตรวมสว่างลงไปตรงนี้ ปลอดภัย มีพลังงานที่จะคุ้มครองตัวเอง อย่างบางคนทุกวันมันเล่นไสยศาสตร์กันเยอะ ใช้พลังไสยศาสตร์ทำร้ายกัน ถ้าเราเจริญเมตตาเจโตวิมุตติ จิตมันจะสว่าง ผิวพรรณวรรณะ มันจะสว่างไสวไปหมดเลย สิ่งไม่ดีมากระทบ มันสะท้อนหมด เราไม่ต้องทำอะไร มันสะท้อนไปเอง เราไม่ตายด้วยศาสตราวุธ อาวุธของมารที่มาทิ่มแทงมาสะท้อนหมด เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ ท่านบอกเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ อย่างคนที่มีความเมตตา อย่าว่าแต่มนุษย์เลย สัตว์มันยังรักเลย อย่างสัตว์ร้ายๆ ใจเรามีเมตตาอยู่ สัตว์ก็ไม่ทำร้ายเรา ยกเว้น สัตว์ที่มันบาดเจ็บ มันถูกคนทำร้าย มาจนฝังใจ พวกนี้จึงเจอคนมีเมตตา มันก็กัดเอาเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นสัตว์ทั่วๆไป เราเห็นมัน เราเมตตามัน มันก็เมตตากับเรา เป็นมิตรกับเรา เคยมีพระองค์หนึ่งท่านนั่งอยู่งูเห่ามาเลื้อยหาอะไรกินอยู่แถวเท้าท่าน มุดไปมุดมา ท่านนั่งเก้าอี้อยู่ในสนาม ริมสนาม งูมา งูไม่รู้สึกว่าท่านเป็นพิษเป็นภัย งูไม่ชูหัวแผ่แม่เบี้ยเลย ก็หากินอะไรของมันไปเรื่อยๆ สบายๆ ต่างคนต่างมีความสุข สัตว์มันก็ไม่ทำร้าย กระแสของความเมตตามันร่มเย็น เข้าสมาธิได้เร็ว มีข้อดีหลายอย่าง แล้วผู้เจริญเมตตา เวลาทำสมาธิจะทำง่าย จิตใจเราพอคิดถึงความเมตตา คิดถึงสัตว์ทั้งหลาย ด้วยความรู้สึกเป็นมิตร จิตมันจะเข้าสมาธิอย่างรวดเร็วเลย บางทีเราไม่ได้คิดอะไร เราแค่บริกรรมไป เมตตาคุณัง อรหัง เมตตา บริกรรมไปเรื่อยๆ สบายๆ จิตรวมรวมลงไปโดยกระแสของเมตตา หล่อเลี้ยงอยู่ จิตเข้าถึงรูปฌานได้ จิตจะพลิกเข้าถึงอรูปฌานเลย ร่างกายหายไป โลกนี้หายไป ไม่มีอะไรเลย มีแต่ตัวจิตกับกระแสของความเมตตา อิ่มเอิบเบิกบาน ชุ่มชื่น จะเข้าสมาธิได้เร็ว เวลาจะตาย คนจำนวนมาก เวลาจะตายมันเจ็บ พอมันเจ็บ มันก็จะหงุดหงิด พอจิตมันหงุดหงิด ตายไปด้วย จิตที่หงุดหงิดก็ไปอบาย แต่ถ้าเราเจริญเมตตาจนชิน จิตที่หงุดหงิดก็ไปอบาย แต่ถ้าเราเจริญเมตตาจนชิน เราเห็นร่างกายนี้มันน่าสงสาร สัตว์ตัวนี้กำลังจะตายแล้ว สัตว์ตัวนี้ถูกเวทนาบีบคั้น สัตว์ตัวนี้ก็คือร่างกายเรา พอเราเห็นอย่างนี้ เราจะค่อยๆดูมันไป มีสติเห็นร่างกายมันหายใจขะแมวขะแมว ใกล้จะหมดลมแล้ว บางทีก็หายใจเฮือก หายใจแล้วต้องขยับไหล่ไปด้วย เพราะร่างกายมันจะหายใจไม่ไหวแล้ว เราก็เห็นร่างกายมันหายใจเฮือก อยู่จิตมันก็เป็นคนรู้คนดู ไม่มีโมโห จิตไม่โมโห ตายไปก็สุคติเลย ตายด้วยความมีสติ อานิสงส์ของความเมตตาอีกข้อหนึ่ง แต่ไม่ใช่เมตตาธรรมดา เมตตาเจโตวิมุตติ หมายถึงจิตมันทรงสมาธิอยู่ มีความเมตตาอยู่ จะมีสติเวลาตาย มีสติในการทำการะ มีสติตอนที่จะตาย เห็นร่างกายมันใจเป็นคนดูเฉยๆ ถ้าปัญญามันแก่กล้า ในขณะนั้นอาจจะบรรลุพระอรหันต์ไปในขณะที่ตายเลยก็ได้ เป็นพระอรหันต์ชนิดหนึ่ง เรียกว่าชีวิตสมศรี หมายถึงว่ากิเลสมันขาดไปพร้อมๆกับชีวิต ถ้าเราเจริญเมตตาจนชิน แล้วเรายังไม่ได้มรรคได้ผลอะไร ตอนจะตาย เราก็ดูเห็นร่างกายมันจะตายแล้ว ใจเรามีความชุ่มชื่น เบิกบาน สัตว์ตัวนี้น่าสงสาร ไม่โมโห ดูไปมันไม่ใช่ตัวเราหรอก ไม่มีตัวเราที่ไหนเลย สิ่งที่เกิดขึ้นล้วนแต่ดับไปทั้งสิ้น ร่างกายนี้เกิดขึ้น ตอนนี้ใกล้จะแตกดับแล้ว ห้ามมันไม่ได้ รักษาไว้ก็ไม่ได้แล้ว ควบคุมไว้ก็ไม่ได้แล้ว พอเห็นอย่างนี้ ปัญญามันเกิด สิ่งที่เกิดขึ้นมีแต่ทุกข์ นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่ นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไป ตัวที่เจ็บป่วยนั้น ก็ตัวทุกข์ มันใกล้จะดับไปแล้ว มันเกิดขึ้น มันตั้งอยู่ แล้วมันก็ดับไป จิตรู้แจ้งเห็นจริง ว่านอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่ นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไป เรียกว่ารู้ทุกข์อย่างแจ่มแจ้ง ทันทีที่รู้ทุกข์อย่างแจ่มแจ้ง ตัณหาคือสมุทัยจะถูกละในขณะนั้นเลย นิโรธคือนิพพานจะปรากฏในขณะนั้นเลย เพราะนิพพานคือสภาวะที่สิ้นตัณหา แล้วอริยมรรคก็จะเกิดขึ้นในขณะนั้นเลย การที่เรารู้ทุกข์ละสมุทัยเข้าถึงนิโรธ แล้วก็เกิดอริยมรรคเกิดขึ้นพร้อมๆกัน ถ้ามันไปเกิดในขณะที่จะตายพอดี ก็จะเป็นพระอรหันต์ชนิดชีวิตสมศรี เพราะฉะนั้นผู้เจริญเมตตาเนืองๆจนจิตเราสงบด้วยกระแสของความเมตตา ทำเมตตาเจโตวิมุตติได้ เวลาทำกาละคือตาย จะตายด้วยความมีสติ ไม่ทุรนทุราย ด่าคนโน้นด่าคนนี้ โมโหโมโหกระทั่ง ร่างกายของตัวเอง หงุดหงิดไปหมดเลย พวกนั้นก็ไปอบาย ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูลที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นธรรมทาน มาณที่นี้หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยบำเพ็ญมา เกิดผลประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ มีความเจริญในศีลในธรรม ทุกคนทุกท่าน ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ